เปิดตัวใหม่ค่ะ Ativ เครื่องไฮบริด 1.5 นะคะ มาใหม่นะคะ มาพร้อมกับถ้าตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่น GR เลยเนาะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่นะคะ แต่ศูนย์ของเราพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ได้เพิ่มล้อนะคะ เป็นลายหูกวางให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจไฮบริดหรือมองหารถไฟฟ้าอยู่โอแนะนำเลยนะคะ เป็นเครื่องไฮบริดคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยนะคะในส่วนของช่วงล่างนะคะค่อนข้างนุ่มมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะอยากสนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ เดี๋ยวโอวันนี้โอจะพามาดูนะคะ ในส่วนรุ่น GR Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทนะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นพรีเมียมนะคะที่ 719,000 บาทค่ะ ก็สองรุ่นนี้เนาะก็สีก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อยากได้ประมาณไหนสามารถทักหาโอได้เลยนะคะ ส่วนของออปชันนะคะแน่นอนนะคะ เยอะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger นะคะ หรือว่ากล้องมองรอบคัน หรือเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ส่วนช่วงล่างเนี่ยนะคะเลิศกว่าเครื่อง 1.2 แน่นอนค่ะนะคะ ได้แต่งนะคะ GR Sport ด้านหน้าเข้าไปด้วยนะคะ จากเดิมก็จะไม่มีเขี้ยวตรงนี้นะคะ ก็ศูนย์เราเนี่ยเน้นแต่งอยู่แล้วนะคะ ใครชอบแบบแต่งๆทักหาโอเข้ามาได้เลยค่ะล้อนะคะจะเป็นขนาด 16 นิ้วนะ อันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ยังเป็นล้อเดิมๆอยู่นะ ลูกค้าอยากอัปเกรดล้อสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยในส่วนของออปชันนะคะ จะมาพร้อมกับ Blind Spot Monitor นะคะ การเตือนมุมอับสายตาอยู่ตรงนี้เลย และส่วนตรงนี้นะคะ เป็นปุ่ม Smart Entry สามารถนะคะปลดล็อกหรือล็อกนะคะ ได้ที่ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ด้านประตูคู่หน้าของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะ กล้องนะคะ กล้องมองหลังเนาะ ในส่วนของรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะมีกล้องมองรอบคันนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายด้านในนะคะ มีความกว้างประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ในตัวอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ GR นะ อันนี้เป็นส่วนของศูนย์เราติดตั้งเพิ่มนะคะ HEV นะคะ สัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้เลยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นไฮบริดนะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Ambient Light นะคะ สามารถนะคะเปลี่ยนเฉดสีนะคะ ได้ 64 เฉดสีเลยนะคะ ในเบาะในส่วนของสีเบาะนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่น GR นะคะ ที่ได้เพิ่มจากรุ่นพรีเมียมมาอีกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ ก็สปอยเลอร์นะคะ คันนี้ก็ได้ความหล่อความเท่นะคะ ก็ คือแบบจัดเต็มเลยนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเน้นในความแบบเน้นหล่อก็เน้นเป็นตัว GR Sport ตัวท็อปไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ศูนย์เราได้อัปเกรดเพิ่มด้วยนะ เป็นล้อแบบลายเขากวางแบบนี้เลยนะคะ จริงๆเดิมๆก็หล่ออยู่แล้วนะคะ ได้ใส่ล้อปี GR แบบนี้ไปอีกค่ะ ลูกค้าอยากได้ประมาณนี้สามารถแจ้งได้นะ ในส่วนของออปชันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กล้องมองรอบคันเนี่ยมาให้ในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปุ่ม Smart Entry นะคะ ก็มีนะ Blind Spot Monitor การเตือนมุมอับสายตานะคะ ก็มีแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของตัว GR นะคะ ด้านหลังนะคะโอ้หลังคานะคะจะเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็สเกิร์ตด้านหลังประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะของรุ่น GR นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR แบบนี้เลยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะก็เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันมาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปรับโหมดได้ 64 เฉดสีได้เลยนะคะ Ambient Light นะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หัวเบาะเป็นหัวเบาะ GR นะคะ โทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรถเล็กนะ เครื่องไฮบริด 1.5 คันนี้เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ เน้นหล่อ เน้นเท่นะคะ สปอร์ตหรูหรานะคะ แนะนำนะคะ เป็นรุ่น GR Sport เลยนะคะ หรือพรีเมียมก็ได้นะคะ ก็ประหยัดงบไปอีกนะคะ ประมาณ 50,000 บาทค่ะไปติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0973575349 ค่ะ ชุดแต่งของเราแต่งครบออกจากศูนย์อยากแต่งอะไรตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะ